นี่เห็ดนาแหล่เห็ดนาเขียวนะครับ ที่ออกเขียวๆครับอันนี้ ดอกกำลังงาม เห็ดหน้าแหล่นะครับ ดอกงาม นี่เป็นหมู่เลยพี่น้องเลย นี่ครับผม เห็ดถ่าน ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สุคนครับ พาเข้าป่าคือเก่าครับผมมื้อนี้เปลี่ยนพิกัดใหม่นะครับ มาทั้งทุ่งลุยไลเบิ่งพี่น้องครับผม เห็นเพิ่นเก็บอ่าเห็ดเป็นเห็ดรวมนะครับบ่รู้ว่าสิหมานนำเพิ่นบ่จังใดก็ลองเลาะเบิ่งก่อนนะครับผมมาสวยเติบ อะ เลาะไปเรื่อยๆมากับน้องแพงแยกย้ายกันหาอยู่ตามนี้ครับผม ป่านี่ก็ถูกไฟไหม้นะครับผม ใบไม้ก็เลยบ่ค่อยมีเป็นลูกโลก นี่ดอกหนึงนะครับเห็ด อย่างนี้ เห็ดนาเลย ออกบ่หลายนะครับ นี่พามาเก็บเห็ดรวมแล้วครับผมมื้อนี้ เห็ดนาแลครับ นี่ดอกหนึงนะครับ โอ้คือเกิดหมองละดอก เกิดหมองละดอกนะครับผม เห็ดนาแลเอ้าเลาะไปเรื่อยๆ เห็ดนางัวดอกหนึ่ง ป่าเพกบันหกครับผม นี่เห็ดนาแหล่เห็ดนาเขียวนะครับ ที่ออกเขียวๆครับอันนี้ ดอกกำลังงาม อีกดอกครับ นี่ครับผม โอ้นี่เดียว นี่เกือบบ่เห็นนะครับ เห็ดหยังไงนี่ เห็ดถ่านติ ห้อยเพิ่นเคลีย อ๋อเห็ดถ่านครับผม เห็ดถ่านใหญ่ครับอันนี้ สองดอก เปื้อนนะครับ ขี้ตม โอ้นี่หมองนี่เป็นหมู่เลยพี่น้องเลย นี่ครับผม เห็ดถ่าน เปื้อน แต่ขี้ตม นี่ก็ ดอกกำลังแกง นี่เห็ดนาแหล่ แหล่น้อยดอกนึงครับ เห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่ก็เกิดทีละดอกครับผมนี่นะ ดอกงามอยู่ครับ เก็บไปเรื่อยๆ เห็ดนาแหล่อีกสองดอกครับ เห็ดถ่านน้อยครับอันนี้ แมนครับเห็ดถ่านน้อย เห็ดถ่านน้อยนี่แซ่บกว่าเห็ดถ่านใหญ่นะครับ สองดอก อีกดอก เกิดอยู่หกหกครับผม กับปลาเพก หมุนปลา พาหมุนปลาเพกครับ เห็ดเห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกแหล่แหล่ แหนมบ่ค่อยเห็นคือกันครับผม ดอกมืดๆ เห็ดกอก็มีดอกเดียวครับผม กอแดงหน่อย เห็ดกอแดง เห็ดหยังมัน เห็ดถ่านดอกหนึ่งครับ ถ่านน้อยครับอันนี้ เห็ดถ่าน เห็ดกอ อ๋อดอกงาม แต่ว่าออกบ่หลายครับปกติมันออกเป็นหมู่นะครับนี่ กอแดงน้อยๆ มีดอกเดียว นี่เด็ดดอกหนึ่ง โอ้กำลังงามครับ ดอก คือเกิดห่างกันเถอะ คุณดอกหนึ่งเพดอกหนึ่งครับ <laughs> เกิดว่าเป็นจุ่ม ดอกนี้ เกิดห่างกันแท้ อ่ะเลี้ยมไปเรื่อยๆพี่น้องผม มีสู้เห็ดนะครับนี่ เป็นเห็ดรวม มีอีกบ่ เกิดกระจายกันไป เห็ดหน้าแหล่ อีกดอกครับ นี่อีกสามดอก อืม เน่าแล้วดอกหนึ่ง ดอกน้อย เอารถครับ มีสองสามดอกครับเห็ดหน้าแหล่ อุ้ยดอกนี้เกือบเปื่อย ขาเปื่อยแล้วก็แกงได้อยู่ เห็ดหน้าแหล่ สองดอกนะครับ เห็ดหน้าแหล่นะครับ ละโงกเหลือง ดอกเดียวนะครับ
เฮ็ดหยังมานั่งเอาคักแท้
เห็ดก็
แม่
ครับ
ได้ล่ะ
ดอกเดียวเนี่ย
โอ้เห็ดกอมาดอกงามแท้
นี่เห็ดหาดนะครับ เห็ดหาดก็มีดอกเดียว เห็ดถ่านใหญ่ครับ ออกอยู่ริมน้ำข้างน้ำสองดอก เห็ดเปื้อนนะครับมื้อนี้ ล้างน้ำ <laughs> ล้างไปเลยครับผม ดอกหนึ่ง อีกสองดอกนะ เห็ดถ่าน ขา ขาขาดไปแล้ว โอ้ยมีแต่ขี้ตม <laughs> ก้อนขี้ตมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมเอาไปล้างน้ำก่อนครับ อยู่ใกล้นี่ เห็ดนาแหละ โดนโดนพ่อดอกหนึ่งนะครับผมเริ่มห่าง บ่มีหมูดอกครับดอกเดียว นี่เป็นเห็ด เห็ดกอขาวนะครับผมอันนี้มัน ที่หืนๆเฟียนๆหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็กินได้ครับผมบ่เบื่อ นี่ กินโลดนะครับ หนึ่งกินกับน้ำพริก อันนี้เห็ดแป้งนะครับผม วันนึงนี่เป็นเห็ดกอขาว เห็ดแป้งหนาสีลายๆคล้ายๆกันนะครับผมเห็ด เห็ดแป้งดอกนึงครับผม เอาละครับผมสวยเติมแล้วครับเห็ดเริ่มบ่ค่อยมีแล้วครับเริ่มเบิดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะย่างกลับแล้วนะครับเนาะไว้ไปเบิ่งผลงานกันอยู่ทางออกครับผม นี่เดี๋ยวย่างนำทางนี้ออกไปครับ อ่ะหอดรถแล้วครับผมรถจอดอยู่นี่ครับ พี่น้องก็มาเก็บกันเรื่อยๆนะครับผมหลายคนอยู่พูน น่าจะหาเบิดมือเนาะมื้อนี้
นี่ของแข็งเจ้า
อ๋อโอ้หมานอยู่ครับผม
โอ้หน่อย
ได้เตรียมตา
จะเป็นเห็ดสมปิหรือเห็ดเครื่องนะเจ้า
ผมได้เครื่องตา <laughs>
หาหาคนเดียวเนาะนี่หาสองเจ้า
นะแต่ว่าก็หลายเติมนะครับผมเห็ดเนี่ยแต่ว่าคนก็หลายนะครับลังเข้ามากันเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับปลานี่ เพราะว่าเป็นปลาใกล้ชุมชนนะครับเนาะเป็นโคกน้อยๆครับผมโคกบ่ใหญ่นะครับ เห็ดก็ออกหลายอยู่ผู้นั้นเก็บผู้นี้เก็บกับแบ่งๆกันไปครับผม นี่ได้หลายเติบเนาะ เอาหมานอยู่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ทุกการติดการตามครับเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บไหมครับผมส่วนจะไปไม้ใดก็เอาไว้รุ่นกันต่อในคลิปหน้าครับ
เจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็กลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า